สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเซลต้อมอีกแล้วนะครับ วันนี้ต้อมนะครับจะพามาดูตัว All New Suzuki Fronx รุ่น GL นะครับว่ามีความแตกต่างอะไรกับรุ่น GLX Plus ไหมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ All New Suzuki Fronx GL นะครับมีความคล้ายคลึงนะครับกับรุ่น GLX Plus เลยนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ไฟด้านล่างด้วยนะครับก็เหมือนกันนะครับด้านหน้าโครเมียมเหมือนกันเลยนะครับ จุดแตกต่างนะครับอยู่ที่ตรงล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กนะครับล้ออัลลอยสิบหกนิ้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าลวดลายก็จะเป็นแบบปัดเงาให้นะครับ ขนาดยางเท่ากันเลยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงหูกระจกเช่นเดียวกันนะครับ สังเกตดูง่ายๆนะครับตรงมือจับเปิดประตูจะไม่มีปุ่มคีเรตนะครับ นี่คือตัวรุ่น GL นะครับรูปร่างบอดี้เหมือนกันเครื่องยนต์ คนละตัวนะครับ ไฟท้ายเป็นเลขเจ็ดเหมือนกันนะครับ ต่างกันแค่ตัว ไฟตรงนี้นะครับตัวรุ่น GL GLX จะไม่มีนะครับ มีเซ็นเซอร์หลังสี่ตำแหน่งเหมือนกันนะครับ ซออากาศแบบครีบฉลามนะครับ กระจกหลังนะครับมีตัวไล่ฝ้าให้นะครับ ส่วนภายในนะครับมาดูกันเลย อ่าตรงนี้นะครับเป็นวัสดุ พลาสติกแข็งนะครับและตรงนี้เป็นผ้ากำมะหยี่ อ่าควบคุมกระจกด้านข้างนะครับเป็นไฟฟ้านะครับทั้งสี่บานมีเซ็นทรัลล็อกนะครับมีล็อกกระจกแล้วก็ ปรับ กระจกข้างแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็พับกระจกไฟฟ้าให้ด้วยนะครับ การจุดระเบิดนะครับเป็นแบบกุญแจนะครับ มี traction control ให้นะครับ ไฟหน้าปรับระดับได้นะครับ เปิดฝากระโปรงหน้าและตัวฝาถังน้ำมันนะครับจะอยู่ตรงนี้ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ D-shape นะครับ ลักษณะเบาะนะครับเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ จะไม่เหมือนรุ่น GLX Plus นะครับรุ่น GLX Plus นะครับจะเป็นผ้ากึ่งหนังนะครับ สามารถปรับระดับเบาะนั่งได้ด้วยนะครับ คอนโซลภายในก็จะประมาณนี้ครับ หน้าจอนะครับเป็นแบบสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ มีกล้องมองหลังให้นะครับ ลวดลายแคปล่านะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแบบหน้าจอดิจิตอลเนาะ มีช่อง ยู เอส บี ช่องไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แก้วสองตำแหน่งด้านหน้า ระบบเกียร์นะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ลักษณะโดยรวมนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ มีที่เสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ ในการชาร์จมือถือนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ มีไฟส่องเก๋งให้นะครับ ความลึกของที่เก็บด้านหลังนะครับ ก็ถือว่า เก็บของได้เยอะเลยครับ เบาะด้านหลังนะครับ สามารถพับแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้ด้วยนะครับ มาตรงด้านข้างนะครับ จะเหมือนสวิฟเลยนะครับ มีที่เก็บตัวแม่แรงเนาะ ส่วนด้านล่างนะครับ จะเป็นล้ออะไหล่ให้นะครับ เป็นล้อกระทะนะครับ ขนาด สิบหก นิ้ว จากรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับ ต้องการข้อมูลตรงส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ